สวัสดีครับ มื้อนี้ช่างปุ้ย สิมาแนะนำหัวกา ไอ้สองตัวมันแตกต่างกันจั่งใดครับ เนี่ยครับมันเป็นลักษณะหัวแหลมๆหัวแหลมๆสิกับหัวแบบบิดเดงสิมันมันต่างกันจั่งใด ครับ ก็คือการหลักการทำงานมันตัวนี้นี่ มันจะออกกันเป็นแบบเป็นมันตุ่มสีออกได้ครับ แบบพ่นแบบ ออกไปนี่มันเป็นแนวเส้นกลมๆจั่งซี้ อืมมันออกได้คุมลมได้แต่ตัวนี้มีควบการควบคุมอยู่สองอัน คือตัวนี้ตัวปล่อยลม ตัวนี้ตัวปล่อยสี ครับแล้วข้างหน้าอีก มันนี่ครับมัน ถ้าเราจะเฮ็ด control ข้างหน้านี่นะครับ แต่ไอ้พิเศษตัวนี้เนี่ยคือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะออกแบบ แนวนอนเป็นแนวตั้งแนวนอนเป็นแนวตั้ง แบบตั้งเราจะอยากจะพ่นลายจั่งซี้ เราสามารถเฮ็ดเป็นแนวตั้ง เพราะว่ามันสิมันสิลดการกระจายของอ่า สีบ่ให้มันแตกออกข้างได้ครับตัวนี้ มันจะดีก็แต่ว่าถ้าเรามาเฮ็ด จั่งเอามาเฮ็ดงานภาพอ่าจั่งมาสอบสีคนเนี่ย ควรจะเป็นตัวนี้ครับผม จะดีกว่า ครับผมตัวนี้จะดีกว่ากันว่า ตัวนี้มันจะออกเป็นแนว ตรง แต่แต่ตัวนี้ไปไปสอบสีคนจั่งเฮ็ดไปเฮ็ดภาพเนี่ย มันจะเฮ็ดบ่ได้ <laughs> มันจะออกข้างหลายโพดนะมันมันจะออกเป็นแนวตั้งเลยมันออกมันออกเป็นลักษณะจั่งซี้ออกเป็นข้างออกจั่งซี้ตัวนี้ครับ ครับ ก็ก็ใช้ดีทั้งสองตัวครับแต่ว่าก็ถ้าแม่นว่าเรามาเฮ็ดลายก็ควรจะใช้ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็จะดีกว่านิดนึง ครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาแนะนำ กาเนี่ยหลักการใช้กาซื่อๆเพราะว่าผมก็คิดว่า ตอนไปซื้อกาเนี่ยผมก็ ใหม่ๆที่เคยเห็นก็สงสัยกันว่าไอ้สองตัวมันมันแตกต่างกันจั่งใดไอ้หัวแหลมๆนะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะมีตัวปล่อยลมหม้องนี้ มันมีตัวปล่อยลมสองตัวตัวนี้ครับปล่อยลมสองตัวตัวนี้กับหม้องนี้ หม้องนี้กับหม้องนี้ครับนี่ครับ ลักษณะก็บ่มีหยังหลายครับอ่าก็คือแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับบ่อ่าผู้อาจารย์เพิ่นรู้แล้วก็คือผ่านนะครับอันนี้แนะนำสำหรับคนที่มือใหม่ ครับมือใหม่หัดเฮ็ด ว่าอยากรู้ไปซื้อกาเนี่ยบ่รู้ <laughs> ว่ามัน ไอ้สองตัวนี่มันทำงานจั่งใดจั่งซี้ครับก็เลยอ่าแนะนำนะครับ ก็อันใดแนวใดดีก็ก็เก็บไปใช้ครับเอาได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากจุดนี้ก็โอเคเนาะครับเนาะ เอาส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ